ผมคิดว่ามันน่าจะว้าวครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
วันนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ โดยการ ไปหา เค้ก เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะเลือกให้แฟนแบบไหน แล้วแฟนจะถูกใจหรือเปล่าครับ คอยติดตามครับ วันนี้ฝนก็ตกด้วยครับ ตกตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็ล่อไป3 โมงจะ4 โมงแล้วครับ ยังไม่หยุดตกเลย ทุกคนว่า แฟนจะชอบที่ผมซื้อเค้กให้ไหมครับ คบกันมา2 ปี3 ปีนี่ ผมไม่เคยซื้ออะไรให้เขาเลยนะในเป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ นี่เป็นชิ้นแรกเลยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่า ไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเค้กกันแล้วนะครับ
โห มีหลายอย่างเลยครับ จะเลือกแบบไหนดีครับเนี่ย ดูครับ เลือกไม่ถูกเลย แต่ต้องเอาแบบเด็ดๆไปเลยครับ
พี่แป๊บนึง อันนั้นเท่าไหร่นะ
25
ผมก็ได้ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้แฟนจะถูกใจหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะว้าวครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เมียจ๋าครับ <laughs> ไหนเราจะถูกใจหรือเปล่า ชิ้นแรกเลยนะเนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อนี่ถามแฟนผมได้เลยนะครับ คบกันมาไม่เคยซื้ออะไรสักอย่างให้เลย เป็นแฟนที่ดีจริงๆนะ อย่าหาทำครับแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวแฟนผมกำลังจะมาแล้วครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
มิวอ่ะแม่น่ารักมิวนะ
ไม่รักไม่ทำ
แม่น่ารักมิวเนี่ยอ่ะ
ไม่รักหนู หนูดีไม่กินกุ้งจ้าหนูดีแพ้
ป้าตายไปเร็ว กุ้งเนี่ยแชร์ไปให้ป้าตายด้วย
หนูดีไม่ดี
บ้างหรือเปล่า ฝากจำถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม
กูรู้ว่ามันกระเด็น
เบลได้แค่นี้ไหม
กูไม่กระเด็นเลยกระเด็น
มันกัดทางไม่ได้ไง ใจปะ
กูยังไปอันนี้
ให้มันดูเยอะๆไง
พี่จกกลัวแล้ว
เค้กก็รัก อร่อยนะมึง
อร่อยนะมึง
เทียนไหม
กูไม่ได้คำแต่กูคำ
จุดไฟ
เขาว่าเขามีให้กู
เฮ้ยมีจุดให้มันดูเยอะเลย
มีแค่นี้อ่ะ
ไม่ใช่อันที่หน่อยมันซื้อเฮ้ยกูอยากเอาสตรอเบอรี่อะมี
เออ
ช็อกโกแลตอยู่ ที่มึงซื้อมา
ไปตาเนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องได้เคลียร์โต๊ะให้มันแบบ เพราะกูคงซื้อไม่หมด
Happy birthday
to you กูจองกินคนเดียวสามอัน เพลงสิ
ไม่ร้องเพลง
จะได้เป่าเลย
ไปลองเพลงดิ
Happy birthday สองยังเพี้ยน Happy birthday to you ปิ้วปิ้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เพลงกูอยู่นี่ Happy birthday พอแล้ว
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้วและก็รักเธอมาจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคย
ไหนส่งแล้วอะ
ไม่เคยมองและที่รักก็เพียงแค่ตาเขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอาเพราะรักเธอไม่ใช่รัก
เอาแบบว่ากูอยู่กับกองเค้กอะ